สวัสดีค่ะ ตอนนี้หญ้าเปรี้ยวหรือ sour grass เริ่มเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ ใบจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แต่นี่เป็นแบบเล็ก ถ้าแบบมันจะมีอีกพันธุ์หนึ่งค่ะ ใบใหญ่มากเลย ส่วนตรงจุดนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม นี่ก็คือลืมผัวสีน้ำตาล นี่ก็ watercress บกค่ะ ยังกินได้นะคะ บางคนก็ถอนทั้งต้นทั้งรากเลยค่ะ ไปกิน ซุก ซุกก็กำลังจะโต นี่ก็ยังเก็บได้ค่ะ นี่ก็กำลังจะโต ไหนดูอันนี้สิ อันนี้เป็นผักกาดหอมป่า เนี่ยค่ะ ยังตอนนี้หนามหรือฟันปลาข้างหลังค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มมองเห็นแล้วสักๆแล้วค่ะ อีกหน่อยก็จะเกิดขึ้นมาเยอะ ลืมผัว งามมากเลย นี่ ขนาดนี้ก็กินได้แต่ว่าต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่งั้นแล้วเคี้ยวแล้วมันจะติดฟัน โอ้ ลืมผัวกอนี้ก็งาม ทำไมเจอแต่ลืมผัวสีน้ำตาล โอ้โห watercress นี่งามมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ จับแบบนี้แล้วก็ตัดเลย หากใครอยากกินเฉพาะก้านใบก้านดอกค่ะ อร่อย หอมป่า ไม่มีใครตัด มันก็เลยยอดไม่ใบไม่งาม ต้องหมั่นตัดค่ะ ถึงจะงาม อันนี้เป็น โอ้โห ตรงจุดนี้ watercress ทั้งนั้น ส่วนที่เหมือนเดิมค่ะ ผักกาดหวานมันนี่นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ นี่ก็ watercress งามมากเลย นี่ผักกาดหอมป่าค่ะ โอ้โห ดู watercress งามมากค่ะ งามมาก งามจริงๆ มีอีกไหม ส่วนตรงนี้ ตีนตุ๊กแก หรือหญ้าเจ้าชู้ ฝรั่ง <laughs> ต้องมีคำว่าฝรั่งด้วยค่ะ นี่ก็ปนกันที่เดิมค่ะ ทั้งผักลืมผัว อันนี้นะคะ ลืมผัว chickweed นี่คืออันนี้ ส่วนที่เป็นดอกๆนี่คือ watercress บกค่ะ นั่นก็แม่ไก่น้อย นี่ก็ผักกาดหวานมัน <laughs> มีความสุขได้เดินดูผักเนี่ยค่ะ นี่ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ garlic mustard หรือว่าผักเสี้ยนฝรั่งนะจะออกดอกแล้วค่ะ เนี่ยไม่ใช่จะออกดอกนี่ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วด้วย นี่อีกกอหนึ่ง นี่อีกกอหนึ่งนะคะ ส่วนผักกาดหวานมันตรงจุดเนี้ย ออกดอกแล้ว นี่ก็ แดนเดไลออนเขี้ยวสิงโต แม่ไก่น้อย ส่วนอันนี้ก็ ตำแยมม่วง นี่ค่ะพามาดูเดิมๆ เพราะว่า ยังเกิดมาไม่มากนัก ทยอยเกิดมาค่ะ ดูตรงนี้สิ เนี่ยผักทั้งนั้นนะคะที่เขียวๆเนี่ยค่ะ นี่ที่ชอบกินโอ้ย่ำผัก นี่ก็เป็น ลืมผัว เนี่ยก็เอาไปกินได้เลยเนี่ย ตัดส่วนยอดเนี่ยค่ะ แล้วเนี่ยก็เป็นต้นลัฟค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ